สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเกนคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอนาสตาซิออส ซิดิโรปูลอส และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท เอ ไอ วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ดหนึ่งคู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท สี่สี่ศูนย์ จี เอ็น จี ซี เอ หรือสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเชลซีความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สี่ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสี่ ประตูเสีย สาม ประตู วันนี้เชลซีของกุนซือวินเซนโซ มาเรสกาเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะไบรตันไป สี่ ประตูต่อ สอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากริสเจมแนวรับวัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เดิมนานแล้วว่าเท่านั้นขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆ อยู่กันครบครัน โดยมีคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูออก สตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้เปโดรเนโต ชาวเฟลิกกับมิไคโลมูดริกเป็นสามประสานกลางรุกคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังตามระเบียบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเกณฑ์กันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สาม ของตารางคะแนนเบลเยียมโปรลีกประเทศเบลเยียม ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้เกณฑ์ของกุนซือวูเตอร์ฟรังเคนเพิ่งจะถล่มเอาชนะ โอ เอช ลูเวน สาม ประตูต่อ ศูนย์ ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากสเวนคัมกับแอนดรูฮยุนซาเกอร์และไอเม่ออกมาจีบาเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมดแต่ยังมีออมรีการเดลมาที่ลงไป หก นัดในลีกซัดไป สาม ประตูและแม็กดีนที่ลงไป หก นัดในลีกซัดไป สอง ประตูพร้อมทั้งฟรองเซเดสผนึกกำลังกันล่าตาข่ายในแดนหน้าตามสู่ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เชลซีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยฟิลิปยอร์เกนเซน โจชัวอาเชียมปง อักเซลดิซาซี เบอร์โนบาดิยาชิเล่ เรนาโตไวกา โรเมโอลาเวีย เคียแนนดิวบิรีฮอน เปโดรเนโต ชาวเฟลิก มิไคโลมูดริก คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกู เกณฑ์จะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นำทีมโดยดาวิรูฟ ฮูโก้กัมเบอร์ ซึโยชิวาตานาเบะ สเตฟานมิโตรวิช โนอาฟาดิกา อาซึกิอิโต มาทิสเดลอด อาชีบราว ซารานวอนซา ฟรังเซเดส แม็กแดน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนและเกมนี้เป็นนัดแรกที่พบกัน บอกเลยว่าเกมนี้เสร็จเจ้าถิ่นเชลซีกินนิ่มตามทรง เพราะพวกเขากำลังมั่นใจจัดหลังกำชัยรวดสี่นัดท้ายทุกรายการและผลิตสกอร์มากมายก่ายกองร่วมๆ สิบสาม ประตูเลยทีเดียว ยิ่งได้บู๊ในรังเหย้าตัวเองยิ่งกุมความได้เปรียบมากขึ้นเป็นเท่าตัวจริงอยู่ที่อาจจะมีการ rotation กันอย่างหนักหน่วงพอสมควรแต่ด้วยศักยภาพของขุมกำลังทั้งหมดที่มีทำให้เหล่าตัวสำรอง ก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ไม่มีปัญหาให้กังวลแน่นอน นำทัพโดยคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกู ชาวเฟลิกซ์และโรเมโอลาเวียสวนทางกับทีมเยือนเกณฑ์ ที่มาตรฐานกับชื่อชั้นเป็นรองชัดเจนเท่านั้น ยังไม่พอการเสียสเวนคามิดฟิลด์จอมเก่าที่คอยบัญชาการเกมในแดนกลางอยู่ตลอดก็น่าจะทำให้จังหวะของเกมอาจไม่ค่อยเนียบสักเท่าไหร่ยังมองว่าพวกเขาไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับสายโหดตัวตึงตรงๆ แน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่เชลซีจะชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เกณฑ์จะชนะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเชลซีเปิดบ้านชนะเกณฑ์ไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ